มีน้องๆคนไหนที่รับร่มฟรีทันบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และคลิปนี้นะคะพี่แป้งสอนน้องๆรับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้น เป็น Valkyrie ที่เป็นหน้ากากแบบนี้นะคะ เป็นสีม่วงหูยบอกเลยว่าเท่มากๆ สี่พัน ชิ้น และชิ้นต่อไปจะเป็นตุ๊กตาหมีสีทองที่จะอยู่ด้านข้างของเรา ห้าพัน ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้ามาน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้อยู่แล้วบอกเลยว่ายืนไว้ เพราะว่าหากน้องๆยืนไว้น้องๆจะได้ point นะคะ ชิ้นแรกเนี่ยน้องๆจะต้องมี สี่พัน point ในการแลกของฟรีชิ้นนี้ และชิ้นต่อไปนะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีที่เป็นตุ๊กตาหมีเนี่ยน้องๆจะต้องมี point ทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ คือทั้งหมด สามแสนสองหมื่นห้าพัน point นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง point นะคะน้องๆกดแถบด้านขวาดูได้ว่าตัวเองมีเท่าไหร่แล้วนะคะ หากน้องๆเนี่ยยืนอยู่ใน map นะคะ ตัวน้องๆเองไม่ขยับเลยนะคะ เป็นจำนวนเวลา สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้องๆจะได้ point ฟรี ห้าพัน point ค่ะ หากคนใน map เนี่ยทุกคนไม่มีใครขยับเลย สามสิบ นาทีจะได้ point ฟรีไปเลยค่ะทั้งหมด สองหมื่น point นั่นเอง แนะนำว่าให้มาทำนะคะน้องๆหากคนไหนที่ว่างแล้วไม่ได้ทำอะไรนะคะมายืน เอ เอฟ เค เอา point ก็ได้ค่ะ เพราะเขาแจกของฟรีทุกวันเลยรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งนะคะว่าใครได้ร่มแล้วบ้างพี่แป้งทำคลิปไว้แล้ว ใครยังไม่ได้ย้อนไปดูได้เลย